เมื่อเจสันโกรธจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับเราจะมาดูกันนะฮะว่านิ่งๆอย่างเจสันเขาก็โกรธเป็นนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะและอย่างที่เห็นไปว่าวันนี้เรายังอยู่กันใน Friday 13 The Game ครับ หรือศุกร์13 ฝันหวานแบบศุกร์นี้นะจ๊ะ ครั้งที่แล้วนะเราสอนวิธีการเล่นเจสันแบบคร่าวๆกันไปแล้วนะครับ แต่ในวันนี้นะครับเรามีข้อมูลมาเพิ่มนะครับ นั่นก็คือเจสันเขาก็โกรธเป็นนะครับ แต่จะโกรธอย่างไรนะและก็ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ภายในเกมนะครับ เวลาเราเล่นเป็นเจสันปกติแล้วนะ เราจะโฟกัสส่วนใหญ่อยู่ที่ด้านขวาล่างนะครับ นั่นก็คือที่รวม skill ของเจสันนะฮะ แต่อยากจะให้เพื่อนๆลองสังเกตที่ซ้ายบนดูนะครับ เพราะว่าซ้ายบนเนี่ยเป็นจุดที่เราไม่ค่อยจะมองสักเท่าไหร่นะฮะ หากเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ จะเห็นนะครับว่ามันมีแถบบาร์รูปหน้าเจสันอยู่ครับ ซึ่งเจ้าแถบนี้แหละครับก็คือค่าความโกรธของเจสันครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าแถบบาร์นี้เต็มนะฮะ เจสันก็จะเข้าโหมดโกรธนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า rage mode นั่นเองฮะ แล้วเจ้าแถบบาร์มันขึ้นยังไงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยค่าแถบบาร์ความโกรธของเจสันมันจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะขึ้นช้าๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆเล่นเจสันนะครับ แล้วก็ไล่ล่าฆ่าเซอร์ไปเรื่อยๆ แถบบาร์มันก็จะขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเดาถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าแถบบาร์เต็มเมื่อไหร่ เราก็จะโกรธนะครับ เมื่อเจสันโกรธจนถึงขีดสุดนะครับ นั่นก็คือเต็มบาร์ข้างบนนะครับ เขาก็จะบอกเราขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะว่าตอนนี้เราเข้าสู่ rage mode เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจสันก็จะได้ความสามารถใหม่มานะครับ นั่นก็คือความสามารถในการเดินพังประตูนั่นเองครับ พังประตูยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อย่างที่เห็นนะว่าพอผมโกรธแล้วนะ คราวนี้เวลาที่ผมจะพังประตูผมไม่จำเป็นต้องทุบแล้วนะครับ เดินไปที่ประตูที่ล็อกนะครับ กดปุ่ม E ปุ่มเดียวนะฮะ เดินพังประตูเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ นั่นก็ทำให้เราสามารถไล่เซอร์ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพังประตูแล้วนะครับ นี่นะครับเซอร์หนีเข้าบ้านแบบนี้นะ เดินจี้ตามเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาพังประตูเลยนะฮะส่วนข้อดีนะครับ เมื่อเราพังประตูเข้าไปเร็วแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เซอร์เนี่ยไม่มีเวลาพักในการเพิ่ม stamina นะฮะทำให้เขาต้องวิ่งหนีเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ และก็ทำให้เขา stamina หมดเร็วนั่นเองครับ ยังนะครับ ยังไม่หมดนะฮะ ถ้าคิดว่าเจสันโกรธแล้วแค่พังประตูได้เนี่ยน้อยไปนะครับ เขายังมีความสามารถมากกว่านั้นนะฮะ นั่นก็คือความสามารถในการทนทานต่อการติด stun ครับถูกต้องแล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเล่นเซอร์แล้วเห็นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะฮะ นั่นก็แสดงว่าเจสันเขาโกรธแล้วนะครับ และถ้าเราเข้าไปสู้กับเจสันตอนที่เขาโกรธแบบนี้นะครับ เขาแทบจะไม่ติด stun เลยนะฮะ โดยปกติแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำให้เจสันติด stun ได้นะครับ จากการตีนะฮะ วางกับดัก หรือว่า ยิงปืนไฟนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าเราสามารถที่จะหยุดเจสันได้นะครับ แต่พอเขาโกรธเมื่อไหร่นะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ เจสันเข้าโหมดโกรธแล้วนะครับ และผมมีปืนไฟอยู่ในมือนะฮะผมพยายามที่จะยิงเจสัน ซึ่งเราก็ยิงโดนด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าเจสันก็ยังวิ่งไล่ตามเพื่อนสบายใจเลยนะฮะนั่นก็แสดงว่าความสามารถโกรธมันเข้ามาลดอาการติด stun ของเจสันได้ครับในขณะเดียวกันนะครับ พอเรามาลองเล่นเป็นเจสันบ้างนะครับ และเราเข้าโหมดโกรธแล้วนะฮะไล่ตามเซอร์ไปแบบนี้นะครับ เขาหันมายิงนะครับ ปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับ สามารถที่จะเดินเข้าไปจับบีบคอต่อได้เลยนะ ทั้งๆที่ปืนไฟติดที่หัวแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ติด stun เลยนะครับ นี่มัน OP จริงๆนะครับ ความสามารถโกรธนี้นะนอกจากปืนไฟจะทำอะไรเจสันไม่ได้ตอนที่เขาโกรธแล้วนะครับ พวกไม้เบสบอลหรือว่าของประชิดตัวหลายอย่างนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะตีให้เจสันติด stun ได้นะครับ ถ้าเขาโกรธนะครับ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆระวังกันหน่อยนะครับ สังเกตดีๆนะฮะว่าเจสันโกรธเมื่อไหร่ ให้เลี่ยงการต่อสู้ประชิดตัวกับเขานะครับ เพราะโอกาสที่เราจะทำให้เขาติด stun แทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ผู้พัฒนาเกมก็ยังไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะครับ เราก็ยังมีทางรอดอยู่นะครับ เพราะรู้สึกว่ายังมีไอเทมอยู่ 2 อย่างนะครับ ที่เวลาเจสันโกรธเรายังคงทำให้เขาติด stun ได้นะฮะ นั่นก็คือปืนลูกซองนะครับ แล้วก็เสื้อของแม่เจสันนั่นเองครับ ไอเทมทั้ง 2 อย่างนี้นะครับ ยังจะพอที่ stun เจสันได้ เวลาที่เขาโกรธนะฮะ ส่วนไอเทมนอกเหนือจากนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่สามารถทำให้เจสันติด stun ได้แล้วครับ
Jason, Mother is talking to you. Put the weapon down and come to Mommy.
สรุปนะครับ เมื่อเจสันโกรธเมื่อไหร่ เขาจะมีความสามารถใหม่นั่นก็คือเดินพังประตูได้เลยโดยไม่ต้องทุบ ส่วนความสามารถที่ 2 ก็ถือว่าเป็นความสามารถ passive นะครับ นั่นก็คือเจสันจะลดอาการติด stun ของอาวุธเกือบทุกชนิดเลยนะครับ ที่เซอร์ตีใส่เจสัน นั่นก็สามารถทำให้เขาประชิดตัวเซอร์แล้วจับโมริได้ง่ายสุดๆไปเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เวลาเจสันโกรธนะครับเขาโหดขนาดไหนนะฮะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเป็นเซอร์นะฮะ ถ้าเห็นเจสันโกรธแบบนี้นะครับ เลี่ยงนะฮะ หนีดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ติด stun นะครับ โอกาสที่เราจะโดนจับแทนมีง่ายๆเลยนะฮะ ก็ระวังกันหน่อยนะครับ ส่วนยังไงวันนี้นะครับ ผมต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ ว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ